กดสั่งไฟถนนโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่มารอบนี้สีขาวใหญ่มาก อุกจัดมาในขนาดอยู่ที่ 2,500 วัตต์เลยนะคะ รุ่นนี้มีไฟเลดหลอดใหญ่กว่าเก่า แล้วก็โคมมีหลอดเลดมากถึง 320 ดวงเลยค่ะ รุ่นนี้มีรีโมทคอนโทรลให้ควบคุมระบบได้ด้วย แล้วก็มีเสาเหล็กพร้อมฐานอุปกรณ์ติดตั้งมาให้แข็งแรงทนทาน รุ่นนี้เขาติดตั้งได้ 2 แบบนะคะ จะติดบนเสาหรือว่าติดผนังเนี่ยเลือกตามการใช้งานได้เลย รุ่นนี้ทางร้านเขารับประกันถึง 12 ปีอะอายุการใช้งานยาวนานมาก ตัวแผงโซลาร์เซลล์เป็นแผงแบบโพลีชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ในแต่ละวันเนี่ยชาร์จอย่างน้อย 6 ชั่วโมงก็เพียงพอต่อการใช้งานในแต่ละคืนแล้วนะคะ การเปิดใช้งานกดปุ่มเปิดปิดสีเขียว ควบคุมการทำงานบนรีโมท ระบบมี 2 ระบบ เป็นระบบแบบออโต้มีเซ็นเซอร์ และระบบติดตั้งทั้งคืน แสงสว่างจะเป็นสีขาว กระจายวงกว้างมากๆ ติดตั้งในระดับประมาณ 3-5 เมตรกำลังดี รัศมีไฟส่องสว่างทั่วบริเวณที่เป็นพื้นที่มืดๆตามท้องถนนนะดีมากๆ รุ่นนี้กันน้ำกันฝนกันฟ้าปลอดภัยหายห่วง ใครที่กำลังมองหาไฟถนนโซลาร์เซลล์อยู่ตอนนี้ร้านเขาจัดโปรโมชั่นให้ รุ่นที่อุ๊กดมานะ จ่ายไม่ถึงพันอ่ะแค่ 800 กว่าบาท ในตะกร้าเขาจะมีให้เลือก 3 ขนาด 5,000 วัตต์ 7,000 วัตต์ และ 25,000 วัตต์ ขนาดและราคาจะแตกต่างกันนะ อุแปะพิกัดร้านนี้ไว้ที่หน้าคลิปให้แล้วกดให้ทันช่วงโปรโมชั่นกันนะคะ คุ้มมาก